รักเจ้าสาวจริงไหมคะ ไม่ได้ยินเลย
รักจริงครับ ถ้าคุณรักเจ้าสาวจริงวิดพื้น5 ครั้งครับ 5 ครั้งแล้วครับ
พวกเจ้ามาเฮ็ดอีหยังนี่
มื้อนี้มาขอสาวให้หลาน
แล้วพวกเจ้าเอาเงินมาจักบาท
440,000กับทอง2 บาท
อุ้ยจั่งซั้นก็เข้ามา
ต้องขอไปนั่งโน่นหลัง
คนนี้แมันเจ้าสาวบ่
บ่แม่น
เอา คนนี้เดแม่นบ่
บ่แม่น
คนนี้แม่นเจ้าสาวบ่ แม่นมือมือเออ
มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดี เป็นพิธีมงคลสมรส ของนายธีรพัฒน์กับนางสาวปวินธิดา
ตอนนี้ได้ฤกษ์ได้งามแล้วขอเริ่มพิธีเลย ครับ
ต่อไปจะเป็นพิธีการเอิ้นขวัญเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเด้อบัดนี้
สีมื้อนี้แม่นมื้อดีมื้อเศรษฐีอมุตตโศกไก่ผูโอกตื่นข้าวสาร แมวม่านตื่นมดส้มข้าวต้มตื่นเจ้าหัว ดอกบัวตื่นพระเจ้า หมาเฒ่าตื่นลิงโทน ก็ที่นี่ก็ขอให้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเป็นคู่ครองกันตลอดไป นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเด้อ
ให้เจ้าบ่าวสวมแหวนให้เจ้าสาว เจ้าสาวสวมแหวนให้เจ้าบ่าว
ถึกแล้ว
ต่อไปสิเป็นพิธีการป้อนไข่ เชิญแม่เจ้าบ่าว ไปป้อนไข่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวครับ
ตัดก่อน
ไปกัดออกไปได้
แม่เจ้าสาวนับเงินเบิ่งว่าครบบ่
ได้ยังมากิน วินวินวิน ครบอยู่ครบอยู่ โอ้ยหนักดิ ไปกันเด้อ
ต่อไปก็สิเป็นพิธีการผูกแขนเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเชิญญาติพี่น้องมาผูกแขนนำกันด้วยครับ
แล้วก็กูน้ำแมงนี่
ไม่ได้กินอ่ะ ปลานะ ปลาไม่ไปร้านตลาด
เบาๆแน่
เดี๋ยวให้อาจารย์มาผูกแขน
สติมันดีบ่
โอ้ ฮัก กัน ขอบคุณที่ยังบ่ลืมในสัญญา ขอบคุณที่ยังรักษาหัวใจ ของอา โอ้ ดนละนอที่เฮาเป็นแฟนกัน แต่อายนั้นก็ทันได้มีอีหยังเลย ผ่านฮ้อนผ่านหนาวกับเรื่องราวที่คุ้นเคยจนมาฮอดเมื่อลงเอยได้แต่งงานกัน ถึงบ่มีเงินทองของมันเป็นแสนเป็นล้านถึงบ่ได้จัดงานโต๊ะจีนใหญ่โตบ่ได้ใส่ชุดโกหรูหราก็บ่สำคัญเท่าเฮาฮักกันดอกหัวใจ ขอฟ้า ดินเป็นพยานลูกรอสอง ขอผู้เฒ่าพ่อแม่ผู้แขนต้นทางสู่ขวัญรับเจ้ากับอายสองคน งานแต่งคนจน ก็มีแต่หอยยิ้มปนน้ำตา